ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงของเก๋าเกมกันต่อนะคะสำหรับแบบนี้ค่ะตลาดที่มันเกิดขึ้นต้องมานั่งคุยกันหน่อยแล้วนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างและพวกเราเองในฐานะของนักลงทุนจะทำอะไรกันได้ค่ะท่านแรกที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานี้นะคะพี่เอรัฐการเปี่ยมพงสารค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองค่ะพี่เอสกรพัฒน์วรเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เอคะตลาดมันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ครับ วันนี้ศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ผ่านมาใกล้จะครึ่งปีแล้วตลาดปีนี้เรียกว่าผมใช้คำว่าปราบเซียนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เล่นยากมาก แล้วก็ดูแล้วเหนื่อย นักลงทุนรายย่อยนี่เหนื่อยกันมาก บางคนเรียกว่าท้อไปเลยนะครับถ้าดูภาพใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไม่ไปไหนเลย สองฝั่งเหมือนมีแรงชักเขย่อกันอยู่ จะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะลงก็ไม่ลงนะครับ
ค่ะ
แบงก์ตอนแรกลงเพราะ เอ็น พี แอล แต่อยู่ดีๆพอราคาน้ำมันปรับลงมา สี่สิบหก เหรียญเนี่ย น้ำมันลงปุ๊บแบงก์กลับดันสวนกลับเพื่อให้ดัชนียังเลี้ยงตัวเองอยู่นะครับ แล้วก็หุ้น Market Cap ใหญ่อย่าง เอ โอ ที ซี พี โอ เนี่ยก็พยุงประคองดัชนีอยู่ แต่ว่า
อืม
หุ้นอื่นๆมีการปรับตัวลงเยอะนะครับ แล้วก็หุ้นกลางเล็กที่นักลงทุนเล่นกันเยอะเนี่ย พอประกาศ earning ออกมาตัวไหนที่ดีก็โดน
ค่ะ
sell on fact ตัวไหนที่
อา
earning ผิดคาดเนี่ยเรียกว่าใช้คำว่าโดนถล่มเหมือนบอมเลยนะครับ
ร่วง ค่ะ
ลงเยอะมากสร้างความเสียหายกับพอร์ตเยอะ ปีนี้ตลาดเล่นยากมาก จังหวะเล่นแล้วนักลงทุนจะคร่อมรอบไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้ขอ Review ภาพ สี่ เดือนที่ผ่านมานิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะปรับกลยุทธ์ยังไงกับเวลาที่เหลือของปีนี้ครับ
ซึ่งวันนี้ท่านที่จะมาร่วม Review กับพวกเราในช่วงสี่เดือนแรกเป็นกำลังใจให้กับนักลงทุนนะคะได้รับเกียรติจากทางพี่เทิดหรือคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากทาง เอเชีย พลัส ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่เทิดครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เทิดผมเริ่มเลยครับเราเชิญพี่เทิดมาตลอดเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งเราคุยกันแล้วว่าปีที่แล้ว สองพันสิบหก นี่มันเล่นง่าย เพราะต้นปีอยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ขึ้นมาเกือบสามร้อย
เพิ่มมาใช่ค่ะ
จุด เรียกว่าทุกคน enjoy คนเล่นหุ้นใหญ่ก็ได้ เล่นหุ้นพลังงานก็ได้ เล่นหุ้นกลางเล็กนี่เรียกว่ารวยกันทั่วหน้าเลย แต่ปีนี้มันเหมือนเล่นยากมากเลย เริ่มต้น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วจนถึงวันนี้ สี่ เดือนดัชนีไม่ไปไหน แต่มาดูพอร์ตของหลายๆคนเนี่ยมันดูแล้วเกิดความเสียหายค่อนข้างเยอะเนี่ย ภาพที่ดัชนีไม่ไปไหนเลย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยพี่เทิดคิดว่าสาเหตุมาจากอะไร แล้ว แล้วแนวโน้มจะเป็นยังไงครับ
ครับ จริงๆ ถ้ามองเหตุนะ ผมคิดว่าผมพากลับไปดู อารมณ์ส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่คิดว่ามันทำให้เกิดการ เห็นภาพแบบวันนี้นะ
อืม
คือถ้าเราไปดู ห้า เดือนแรกของปีที่แล้วนะ ผมลองให้ทีมลองไป search ดูว่าหุ้นที่ขึ้นเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า เดือนแรกของปีที่แล้วนี่มีกี่ตัว หกสิบเก้า ตัว
โอ
อื้ม
ห้า เดือนแรกของปีนี้นะครับ หุ้นที่ขึ้นเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เหลือแค่ประมาณสัก สี่สิบเอ็ด ตัว
ครับ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ปุ่มที่คนประสบความสำเร็จเนี่ย
มันน้อยลง
มันน้อยลง
ครับ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความที่น้อยลงมากถึงขนาดนี้เนี่ยหายไปหนึ่งในสามเนี่ยส่วนหนึ่งนะผมมองว่ามันทำให้อารมณ์ความรู้สึกของคนในการที่ฮึกเหิมเนี่ยมันหายไป
น้อยลงครับ
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะทีนี้มาดูตามเหตุปัจจัยนะครับ
อืมครับ
ถ้าว่ากันในเชิงหลักการแล้วนะครับ เราดูสองเหตุนะครับว่าหุ้นจะขับขึ้นไปทางไหนเนี่ยหนึ่งเราดูที่ fundamental
ค่ะ
ครับ
นะครับ อันที่สองเนี่ยผมจะดูที่ flow
ครับ
นะครับ ถ้าดู fundamental เนี่ยผมไม่มีข้อสงสัยเลยว่าตลาดจะไม่แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
เหตุผลเพราะว่าถ้าไปดูภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ย ของโลกมันก็โอเคมันดูดีขึ้นถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับของประเทศก็ดูดีขึ้นจนกระทั่งเริ่มเห็นการปรับ จี ดี พี growth เนี่ยไปแตะ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ
อ๋อ
earning ตลาดโอเคไหมผมก็ว่าโอเคนะเพราะว่าจริงๆถ้าเรามองการคาดการณ์เนี่ยปีนี้เราคาดประมาณสัก
ค่ะ
เก้าจุดเก้าหนึ่ง แสนล้านนะครับ อี พี เอส ประมาณสัก หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดสามหก นะครับแล้วถามว่าที่ประกาศออกมาไตรมาสหนึ่งเนี่ยโอเคไหมผมคิดว่าใช้ได้เลยเพราะว่าณจุดที่ผม
ก็
track record เอาแค่วัน สักวันอังคารแล้วกันนะประกาศออกมาเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ market cap นะครับตัวเลขที่ออกมาเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน
อืม
นะครับถ้าหากว่าไตรมาสหนึ่งทำได้สัก สองแสนสามหมื่น เนี่ยผมว่าค่อนข้างจะลอยตัวเพราะฉะนั้นโอกาสที่
สบาย ค่ะ
earning มันวิ่งมาถึงเป้าหมายเนี่ยมันก็เห็นชัดๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นในเรื่องของพื้นฐานเนี่ยผมไม่เกี่ยงเลยนะครับผมเชื่อว่าถ้ามองเฉพาะพื้นฐานนะตลาดหุ้นเนี่ยมันพร้อมในการที่จะปรับขึ้นมากกว่าปรับลง
ค่ะ
นะครับทีนี้ถ้าพื้นฐานไม่เกี่ยวตัวที่เป็นเหตุปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดแบบนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของ flow นะครับ
ค่ะ
flow นี่มันมาอยู่สองเรื่องอันแรกคือเม็ดเงินที่มันไหลเข้าเวียนออกจริงๆนะครับอันที่สองเนี่ยตัวที่ขับเคลื่อน flow อีกครั้งนึงคือตัว sentiment
อืม
นะครับหรือว่าอารมณ์ของข่าวหรือว่าเรื่องของกระแสต่างๆนะครับดู
ค่ะ
flow ในเรื่องของตัวเม็ดเงินจริงที่เข้ามาก่อนถามว่าปริมาณเม็ดเงินจริงเนี่ยยังไหลเข้าสู่ประเทศไทยไหมก็ตอบได้เลยว่ายังไหลเข้านะครับเพียงแต่ว่าไอ้การที่ไหลเข้าเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาที่ตลาดหุ้น
อืม
นะครับมันเข้าไปพักในพวกพันธบัตรนะครับหรือว่าไปพักในพวกตราสารหนี้ประเภทอื่นๆ
ค่ะ
ทำไมเราเห็นว่าเข้านะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเราไปดูตัว Money Supply ในตลาดนะมันเพิ่มขึ้นมาตลอดนะครับจากเดิมเนี่ยประมาณสิบล้านล้านปลายปีห้าหนึ่ง
ค่ะ
นะครับล่าสุดที่เช็คตัวเลขเนี่ย สิบแปดจุดห้า ล้านล้าน
โอ้
ก็แปลว่าเพิ่มขึ้นมาตลอดแต่หลังๆเริ่มที่จะทรงๆนะครับก็แปลว่าเม็ดเงินเนี่ยมันมี
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ถูกขับเข้ามาที่ตลาดหุ้นกันนั่นเองแล้วทำไมไม่ขับเข้ามานะครับส่วนหนึ่งผมคิดว่าเป็นเพราะว่ามันขาดความต่อเนื่องนะครับถ้าจะมองในเรื่องกระแสนะครับผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่นหุ้นรับเหมาเนี่ย
ตลาดหุ้น ค่ะ
ถ้ามองต้นปีเนี่ยไม่มีใครไม่เชียร์หุ้นรับเหมาหรอกเพราะตอนนั้นเนี่ยเห็นท่าทีทุกอย่างเนี่ย
น่าจะสดใส
โอ้บูล้างผลาญเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับโปรเจกต์ต่างๆนี่เกิดขึ้นแน่ๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะประมูลนู่นประมูลนี่เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ถามว่าจะสามารถมีข่าวแบบนี้ทุกวันไหม
ไม่มี
มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับอย่างสมมุติว่าผมเอาโปรเจกต์ A เข้าครม.นะครับโอเคเราดีใจเราเทรดตอนเข้าครม.แต่หลังจากเข้าครม.ปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องหายไปอ่ะถูกไหมครับเพื่อที่จะต้องทำพวกร่างสัญญาทำ
ใช่ค่ะ
ที โอ อาร์ ต่างๆในการที่จะขายซองเปิดประมูลหายไปกี่เดือนแล้ว
อืม
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งความต่อเนื่องของ flow ในการขับเคลื่อนในเรื่องของกระแสข่าวเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
มันหาย ค่ะ
นะครับแถมมีบางช่วงเนี่ยมีลบๆอะไรนะครับเข้ามาแทรกเป็นช่วงๆด้วยซ้ำไปนะครับอีกอันนึงนะครับผมมองว่าถ้าไปมองนะครับแรงขับเคลื่อนจากเม็ดเงินนะครับกลุ่ม
อ๋อ
investor ในบ้านเราเนี่ยมีอยู่สี่กลุ่มถูกไหมฮะในประเทศที่เป็นสถาบัน
ค่ะ
ตัวพอร์ตโบรกเกอร์ นักลงทุนรายบุคคล
ค่ะ
แล้วก็ต่างชาตินะครับ กลุ่มที่ผมเชื่อว่ามีน้ำหนักในการขับเคลื่อนตลาดหลักๆนะผมมองไปที่สถาบันกับต่างชาตินะครับพอร์ตโบรกเกอร์
อ๋อ
trading อยู่แล้ว
ครับไม่มีอะไร
โดยธรรมชาตินะครับหรืออาจบอกว่าเม็ดเงินเพิ่มเข้ามาอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเพื่อทำ hedging สำหรับ position ที่ไปทำ product พวก derivative
Derivative
ครับ
นะครับอันนั้นเป็นตัวที่
อืม
วัตถุประสงค์นะครับกลุ่มผู้ลงทุนรายบุคคลถามว่าเทรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่ขับเคลื่อนตลาด ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าจำนวน Account นี่มันเยอะแล้วมันไม่มีทางแล้วครับที่ทำให้ทุกคนเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
เดียวกัน
อืม
ในช่วงเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย direction มันส่วนใหญ่มันถูก offset กัน
ครับ
นะครับก็จะมีสถาบันในประเทศกับตัวต่างชาตินะครับถ้าดูสถาบันในประเทศเนี่ยผมมองว่าแรงขับเคลื่อนหลังๆมันแผ่ว
กับต่างประเทศ ค่ะ
อืม
นะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามีการซื้อต่อเนื่องกันมาเยอะแยะมากมายนะครับเราเห็นการซื้อตั้งแต่ช่วงประมาณสักกลางๆปีห้าสี่
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ซื้อมาเรื่อยๆเลยนะครับขณะที่ foreign net sell นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าแรงมันค่อนข้างที่จะอิ่มๆอยู่เหมือนกันนะครับแล้วอีกอันหนึ่งเราเห็นสัญญาณอะไรรู้ไหมครับ ผมเคยอ่าน report ที่เขาดูว่าตัวเลขเม็ดเงินที่เข้ามาสู่ระบบกองทุนเนี่ยปรากฏว่ามันก็ลดลงอ่ะ ถูกไหมครับอันนั้นเป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าแรงเหวี่ยงกลุ่มนี้มัน
อืม
มันน้อย
แผ่วลงนะครับแล้ว
อืม
อืม
ถ้าไปดูต่างชาติถามว่าการกลับเข้ามาเนี่ยเห็นชัดหรือยังในตลาดหุ้นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ flow เข้ามาจริงแต่ว่ามันไปที่ตัวตลาดพันธบัตร
ตราสาร
ครับ
นะครับตราสารหนี้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยอาจจะเป็นเหตุนะครับที่ทำให้ตลาดเนี่ยดูเหมือนว่ามันขาดแรงส่งนะครับในการที่มันจะขยับขึ้นไปนะครับแต่ถามว่าไปได้ไกลไหมผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยอีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่กลุ่มที่เป็นความหวังนะครับที่ผมคิดว่าควรจะเห็นนะครับในการที่จะทำให้ตลาดขยับขึ้นไปได้เนี่ย
ระยะ ค่ะ
คือถึงจุดหนึ่งผมเชื่อว่าในเมื่อแกประหว่างผลตอบแทนตลาดกับผลตอบแทนในตราสารหนี้เนี่ยมันกว้างขึ้น
ค่ะ
ณจุดนั้นเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ดันทำให้เม็ดเงินเนี่ยไหลกลับเข้าสู่ตลาดเองนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง
อืม
โอเค งั้นผมสรุปว่า Fundamental จริงๆ ไม่ได้มีปัญหานะครับแต่ดู
ค่ะ
ใช่ครับ
เหมือนกับเป็นความกังวล เป็นความไม่มั่นใจ แล้วสถาบันก็รับมาตลอด แล้วปีนี้ถ้าใครเห็นรายย่อยนี่ขายมา ห้าหมื่น ล้านแล้วนะครับ มันก็เลยกลายดูเหมือนกับทุกคนกลัวๆอะไรบางอย่างอยู่เมื่อแต่ว่าก็สบายใจตรงว่าพี่เทิดบอกว่าถ้าดูพื้นฐานจริงๆ ดูผลประกอบการเนี่ยยังดูโอเคอยู่
ไม่ได้เปลี่ยน ค่ะ
ต่อครับ
อืม
ครับพี่เต้มาดูปัจจัยภายนอกบ้างนะครับเรื่องการดำเนินนโยบายของเฟดเองนะครับการเมืองในยุโรปนะครับแล้วก็นโยบายของทรัมป์พี่เทิดมองว่าสาม
ครับ
factor นี้นะครับมันมีผลต่อตลาดยังไงบ้างนะครับผม
ก็จริงๆผมว่าสาม factor นี้เนี่ยถ้าจะมองแล้วมันจะมีผลในเรื่องของการกำกับทิศทางของ flow ที่มันจะไหลไป
ครับ
นะครับถ้ามองสถานการณ์ปัจจุบันนะผมมองว่า ตัวที่เป็น ความเสี่ยงนะครับสำหรับปัจจัยในต่างประเทศตอนนี้เนี่ยผมว่ามันแผ่วเบาลงไปนะครับก่อนหน้านี้นี่ความกลัวมันหลากหลายมากเลยตอนที่ยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็กลัวว่าจะขึ้นนะครับตอนที่ฝรั่งเศสยังไม่เลือกตั้งก็กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวออกมาแล้วจะกลายเป็น
อืม ใช่ค่ะ ก็กลัว
Brexit
ครับ
เหมือนกับ Brexit หรือเปล่า
ครับ
นะครับพอความกลัวตรงนี้หายไปปุ๊บเนี่ยเราเห็น move อย่างหนึ่งก็คือว่าเริ่มเห็นการเคลื่อนเม็ดเงินเนี่ยมาสู่พวก risk asset มากขึ้น
อ๋อ
นะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นตัวที่
กล้าเสี่ยงละ
คอยดึงตัวมันเองเหมือนกัน เพราะว่าถ้าความเสี่ยงพวกนี้หายไปปุ๊บเนี่ยการดำเนินนโยบายทางการเงินนะครับผมว่าเขากล้าที่จะลดระดับการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเนี่ยมากขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้การที่กล้าลดการใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายมากขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับผมคิดว่ามันจะทำให้ตัว flow นะครับหรือว่าปริมาณเงินในระบบเนี่ยมันเพิ่มขึ้นในอัตราที่ช้าลงหรือไม่ก็เริ่ม flat
อืม
นะครับและอีกระยะหนึ่งเนี่ยอาจจะเห็นการเริ่มลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคาดหวังเราไม่ได้คาดหวังว่าจะเห็นปริมาณเม็ดเงินใหม่ๆที่มันถูกทุ่มเข้ามานะครับแต่เราคาดหวังว่าไอ้ของที่มีอยู่เนี่ยมันจะเกิดการ
ขยับ
ถ่ายโอนนะครับจากพวกที่ให้
<chuckles>
return ต่ำๆนะครับไปสู่ที่มันสูงขึ้น
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าจุดหนึ่งเนี่ยมันก็เลยกลับมาถึงจุดที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่ว่าถ้าตลาดจะกลับขึ้นผมคาดหวังว่ามันควรจะเห็นการเคลื่อนของเม็ดเงินจากพวกตราสารหนี้
ตราสารหนี้
มาสู่ตราสารทุน
อื
ครับ
ม
งั้นก็คือต่างประเทศจริงๆก็ถือว่าโดยรวมกลางๆไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ทีนี้ในประเทศหลายคนถามว่า
ครับ
จี ดี พี ออกมาดีนะครับส่งออกก็ดูดีขึ้นแล้วดูเหมือนกับว่าพอเรามีประกาศรัฐธรรมนูญเปลี่ยนเราเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วอาจจะเป็นปีหน้าหรือยังไงเนี่ยดูประเด็นพวกนี้ไม่ช่วยเลยเหรอครับไม่ช่วย
ครับ
support ให้อารมณ์ตลาดมันดีขึ้นมาเลยเหรอครับในวิวพิเตอร์
ครับก็คือจริงๆผมคิดว่ามันก็มีส่วนช่วยนะครับในการที่จะกระตุ้นนะครับเพียงแต่ว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเทรดเนี่ยผมคิดว่าบางทีมันอาจจะต้องใช้อะไรที่เป็นแรงกระตุ้นที่มันมีความต่อเนื่องอย่างเมื่อสักครู่นะครับทีนี้เนี่ยผมเห็นอารมณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาแบบนี้คือว่าทุกคนเนี่ยพยายามกินในคำที่มันเล็กลง
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้การที่ซื้อแล้วถือรอให้มัน perform
ไม่มีครับ
ให้มันเกิดปรับตัวขึ้นเยอะๆเหมือนในอดีตเนี่ยมันน้อยลงนะครับเมื่ออดีตเราเจออะไรครับ
ค่ะ ขาย
ตั้งแต่ปีห้าสองไปถึงกลางปีห้าหกเนี่ยตลาดหุ้นขึ้นมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ sentiment ช่วงที่อยู่ในขาขึ้นเนี่ยทุกคนมัน
อืม
มันทุกคนถือได้
มีอารมณ์ว่าซื้อแล้ว
ใช
ครับ
มันถือ่ แล้วมันเก็บไปใช่ไหมแต่ตั้งแต่พีคกลางปีห้าหกถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถกลับไปที่จุดเดิมได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ของคนเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ยไปหวังยาวแบบเมื่อก่อนไม่ได้ละมันก็เลยเห็นการ trading ในกรอบเวลาสั้นๆแล้วถ้าไปดูจำนวนหุ้นนะครับที่ผมอธิบายไปตอนต้นนะครับว่าหุ้นที่ขึ้นเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงห้าเดือนแรกปีนี้กับกับปีที่แล้วเนี่ยมันหายไปหนึ่งในสามอ่ะ
สี่สิบ ห่างกัน ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวที่บอกอาการว่าคนเนี่ยพฤติกรรมการลงทุนมันเปลี่ยนมาเป็นการเทรดเพราะว่าความมั่นใจในการที่จะซื้อแล้วถือแล้วทำกำไรเยอะๆอย่างในอดีตเนี่ยมันไม่มาอีกส่วนหนึ่งนะผมว่านักวิเคราะห์เองด้วยนะครับตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยสังเกตไหมครับเห็นว่าการกำหนด
หืม
target ดัชนีที่มองไปถึงสิ้นปีสิบเจ็ดเนี่ยน้อยรายมากที่บอกว่าเกิน หนึ่งพันหกร้อย นะครับแม้กระทั่งเอเชีย พลัสเราก็บอก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ
ค่ะ
นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า
upside น้อยมาก
upside จากตรงนี้ไปถึงตรงจุดเป้าหมายเนี่ย
น้อย
มันสั้นมันก็เลยกลายเป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ย อาการแบบกินคำเล็กๆต่อเนี่ยยังอาจจะมีอยู่นะ
อืม
ก็คือเหมือนมันตรงนะครับมีคำถามหนึ่งผมจะถามเพราะว่าปีที่แล้วหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยขึ้นหลายสิบตัวเลยขึ้นเยอะมากเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ปีนี้ขึ้นไม่เยอะนะครับขยับขึ้นนิดนึงก็โดนขายลงมามันเหมือนพฤติกรรมการเก็งกำไรเปลี่ยนไป
นะครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วคนเล่นช่วงหลังเข้าไปผิดรอบก็โดนก็คล่อมด้วยซึ่งนี้มันจะลิงก์มาอีกคำถามหนึ่งคืออารมณ์ตลาดส่วนหนึ่งพี่เทิดบอกว่ามัน gap มันไม่กว้างนักนะครับแต่ว่าในวิวที่ผมดูตลาดอยู่เนี่ยนักทุนแล้วที่การตลาดทุกคนที่ดูหุ้นเนี่ย volume หายไปเลย
ใช่
volume ตลาดเงียบมากเหลือประมาณ
อืม
สองสาม หมื่นล้านมันดูแบบเปิดมาบางคนยังไม่รู้เลยว่าเปิดอยู่แล้วแล้วคือมันดูเงียบมากเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นคือในวิวผมผมเดิมผมคิดว่า
มีแล้ว
หุ้นมันยังเป็น sideway up อยู่บางทีซื้อไปแล้วติดก็ไม่เป็นไรก็ถือต่อมันก็ไม่มีจะลงมาก็ไม่ถึงจุดที่อยากซื้อถัว
อ่า ครับ
เครื่องอะไร
คนจะขายก็ไม่มี gap ให้ขายมาเลยคนกลายเป็นว่าติดหุ้นเยอะ
อึดอัด
ไม่ทำอะไร
มากแล้ว คนที่ไม่แล้วคนเทรดรายวันพี่เทิดก็เพิ่งพูดว่า gap สั้นเนี่ยทีนี้มันเกิดขึ้นคือว่าพอคนไปเล่นหุ้นเนี่ยรายรายย่อยส่วนใหญ่ที่พอร์ตเสียหายเนี่ยลงจริงๆมันควรจะแบบนี้กลยุทธ์คือลงซื้อขึ้นขายถูกไหมครับแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าจิตวิทยาของคนเนี่ยเวลาลงไม่ค่อยอยากซื้อแต่พอขึ้นเนี่ยก็จะไปซื้อ
ใช่ อยากตามด้วย
แล้วพอพี่เทิดบอกว่า gap มันน้อยพอมันปรับลงมาปุ๊บก็ตกใจ
ติดอีก
ไม่ทัน
cut ก็จะท้อท้อไปเรื่อยๆหรือว่าจะรู้สึกค่อมรอบผิดรอบแล้วโดยรวมพอทำอย่างนี้สัก สามสี่ ครั้งเนี่ยพอร์ตมันเริ่มแดงเยอะเริ่มติดลบเยอะเนี่ยในวิวของนักกลยุทธ์พี่เทิดมีคำแนะนำวิธีการจับจังหวะเทรดให้นักทุนในตลาดภาวะแบบนี้ไหมครับ
ครับจริงๆผมมองว่าเอ่อถ้าจะชิงจังหวะกันเนี่ยผมคิดว่าเอ่อมันอาจจะทำได้ไม่ทุกคนนะเพราะว่าคนที่ชนะส่วนใหญ่ก็คือคนที่เอ่อสามารถที่จะคาดการณ์ถึงภาพที่คุณจะเห็นในอนาคตข้างหน้าเนี่ยได้ชัดเจนมากกว่า
อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแข่งกันแค่ว่าเฮ้ยใครใกล้แหล่งข่าวกว่าใครจะชนะกว่าเนี่ยกลุ่มคนชนะเนี่ยมันมีนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพอจะแนะนำได้เนี่ยนะครับผมคิดว่าคงต้องใช้ฐานความรู้ที่ควรจะเป็นคุณจะใช้เทคนิคนะครับหรือคุณจะใช้ตัว fundamental เนี่ยอันนั้นแล้วแต่องค์องค์ประกอบความรู้ที่ถนัดเลย
ที่คุณมี
นะครับเพียงแต่ว่าแทนที่เราจะเป็นเป็นการไปเล่นตามชาวบ้านเขานะครับหรือว่ารอชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยตัวนี้สิแล้วค่อยไปลงนะครับซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาว่าเฮ้ยตัวนี้สิค่อยไปลงเนี่ยไม่มีใครแล้วครับ
ใช่
ที่มาบอกก่อนแล้วค่อยไปซื้อ
เขามีแต่ซื้อก่อน
ธรรมชาตินะ
เขาซื้อกันไว้แล้วบ้าง
ใช่
เขาซื้อกันไว้แล้วแล้วก็บอกนะครับแล้วมันก็ขึ้นไปนะครับพอเล่นรอบสั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เลยถูกทุบลงมานะ
ครับ
ก็รับมา
ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันต้องสร้าง องค์ความรู้ที่ที่เราถนัดที่เรามีอยู่เนี่ยไม่ได้เกี่ยงนะครับว่าจะเป็นพื้นฐานเป็นเทคนิคก็ได้เพียงแต่ว่าคุณจับสัญญาณพวกนี้ด้วยตัวเอง นะครับแล้วมีสไตล์ของตัวเองนะครับซึ่งผมมองว่าโอกาสในการทำกำไรเนี่ยมันควรจะมีมากกว่าหรือแม้กระทั่งพวก วี ไอ ที่ไปหาหุ้นเองนะครับโดยใช้ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยถ้าเห็นว่าตัวไหนที่เด่นนะครับก็ หาหุ้นทำ stock pick กันขึ้นมาเองแทนที่จะ
ไปรอ
วิ่งตามชาวบ้านเขา
อื ม
แต่ไม่ง่ายไม่ง่าย
แสดงว่า แสดงว่าโจทย์มันเหมือนยากต้องใช้ความรู้ใช้ skill เยอะเพราะว่าเหมือนที่พี่เทิดบอกรอบมันสั้น
ค่ะ
แล้วที่พี่เทิดเรียนว่าใครบอกมาให้เล่นตัวไหนเนี่ยบางทีต้องระวังปีที่แล้วบอกมามันขึ้นหมดแล้วพอมันขึ้นมันยังขึ้นไปอีกไกลทำให้ไม่ว่าจะเข้าจุดไหนมันยังได้
ใช่
ก็ได้
กำไรแต่ปีนี้พอเข้าปุ๊บโดนเข้าปุ๊บปรับย่อลงมามันก็เลยทำให้ทุกคนยากนะครับเดี๋ยวถามในวิวนักกลยุทธ์เอสบ้างครับอารมณ์ตลาดคำถามแรกเหมือนที่ถามพี่เทิดนะครับทำไมปีนี้พฤติกรรมการเก็งกำไรของคนมันมันหายไปหรือเล่นสั้นมากแล้วก็มีคำแนะนำช่วยเหลือนักลงทุนสำหรับการเทรดในแบบนี้ยังไงบ้างครับ
ใช่
ครับจริงๆก็ต้องอย่างที่พี่เทิดพูดไปนะครับว่าตลาดมันก็อยู่ในโซนที่ไม่ได้ถูกมากนักนะครับอยู่ใน valuation ที่ค่อนข้างแพงด้วย ผมคิดว่าการเลือกซื้อปีนี้เราเห็นว่า sector หลักๆเองเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะการ trading ที่เราคุยกับนักวิเคราะห์หลายๆท่านที่ผ่านมาเราเห็นเลยว่าพลังงานเองนะครับปิโตรเลียมขั้นต้นเนี่ยทุกคนมองคล้ายกันว่าเป็น trading
ค่ะ
upside ด้านบนไม่เยอะ
ครับ
กลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็เหมือนกันนะครับเป็น trading ไอ ซี ที เนี่ยก็คือเป็นรอบกับตัว dividend ไปนะครับมาดูเหมือนมีกลุ่มเดียวที่มองว่าถ้าจะเป็นลงทุนจริงๆ แล้วก็ได้ประโยชน์จากตัวเศรษฐกิจโลกด้วยก็คือตัวปิโตรเคมี
Commodity ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นภาพแบบนี้เองก็เห็นว่าหุ้นมันเป็นลักษณะการ rotation ไปสถาบันก็ rotation นะครับนักลงทุนต่างชาติก็ทำในลักษณะเดียวกัน เพราะฉะนั้นตลาดมันเลยเป็น gap ที่ลงแรงๆยาก แล้วก็ขึ้นแรงๆก็ค่อนข้างยาก มันเลย cap ไปที่เลเวลประมาณสัก พันหกร้อยนะครับข้างบนด้านล่างก็แถว
ค่ะ
พันห้าร้อยห้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนถ้าจะเล่น trading จริงเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิดนึงถ้าจะเล่นกับ Big Cap นะครับผมคิดว่า Big Cap เนี่ยสามารถที่จะทำกำไรได้อยู่ จังหวะลงมานะครับเลเวลสัก พันห้าร้อยหกสิบแถวๆเนี้ยนะครับในหลายตัวที่ลงมาค่อนข้างเยอะแต่พื้นฐานดีเนี่ยซื้อได้นะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับก็คือทำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เป็น gap ในการ trading ข้างบนสัก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แถวๆนั้นนะครับผมคิดว่ามันยังมีโอกาสของการลงทุนอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนักลงทุนทำกลับกันหมดเลย
อืม
ลงมา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ซื้อกัน
ค่ะ
เบรกหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ คือซื้อกันหมด
ซื้อเพราะจะทะลุพันหก
ใช่เพราะมองจะทะลุเพราะฉะนั้นภาพมันเลยเป็นภาพของการที่เหมือนกับเราโดนชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบแต่ในความจริงแล้วตลาดคือ
อยากซื้อแพงหน่อยด้วยความมั่นใจ
gap มันยังอยู่แค่นี้อยู่นะครับมันยังรอประเด็นความเชื่อมั่นอะไรบางอย่างอย่างที่พี่เทิดบอกไว้ว่าความต่อเนื่องยังไม่มานะครับตรงนี้ผมคิดว่ามันรออะไรบางอย่างที่จะจุดล็อกนะครับ confidence เรื่องตัวเศรษฐกิจภายใน หรือว่ากระแสเงินที่มันเข้าต่อเนื่องกว่านี้นะครับอาจจะทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยเห็นอะไรดีๆในช่วงถัดไปจากนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือหุ้น High พี อี แล้วก็คาดหวังกับ growth เยอะผมว่ายังเป็น key ที่ตลาด ยังค่อนข้างมีความเสี่ยงอยู่พอสมควร
ไม่ใช่ไม่ใช่ปีสำหรับเขาปีนี้
ใช่ครับผมว่าไม่ใช่ปีสำหรับเขาโดยเฉพาะตัวที่มันขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ต้องมองหาโอกาสหุ้นที่มันเตรียมที่จะฟื้นตัวรอบใหม่มากกว่าครับผม
ครับ
แล้วพี่เองล่ะคะ
พี่จะเสริมได้แค่ว่าต้องแยกดัชนีกับหุ้นออกนะครับดัชนีเนี่ยบางคนเห็นบวกลบหนึ่งจุดแต่พอร์ตตัวเองเหมือนหุ้นนั่งดูจอเหมือนหุ้นลบสามสิบจุดเลยเพราะว่าถ้าผิดตัวผิดจังหวะเนี่ยเยอะแล้วก็
ครับ
เราจะต้องอยู่ในภาวะนี้อีกอย่างน้อยหลายเดือนนะครับคือมั่นใจว่าลงแรงยากเพราะนี่น้ำมันลงมาเยอะหุ้นก็ไม่ลงนะครับแบงก์กลัว
ค่ะ ก็ไม่ลง
เอ็น พี แอล แป๊บเดียวแบงก์ก็เพิ่ม position ปรับขึ้นมาหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะตัว index คงไม่ไปไหนแต่ว่าการจับจังหวะการเทรดเนี่ยผมคิดว่าคงต้องทุกคนต้องเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไปพัฒนาตัวเองซึ่งวันนี้พี่เทิดกับเอ็ดก็ได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมลองปรับแต่งกันดูครับเพราะว่าการลงทุนยังไงก็ยังต้องลงทุนกันต่อครับแล้วคิดว่าลองจับจังหวะกันดูแล้วเป็นประสบการณ์เอาไปใช้ปรับตัวเองครับในอนาคตครับ
เจอโจทย์ยากก่อนแบบนี้ เราก็จะกลายเป็นคนที่เก่งได้ถ้าเราผ่านมันไปได้นะคะ วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยที่มาร่วมรายการกับพวกเราวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับพี่เทิดครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาติดตามกันต่อนะคะ ว่าถ้าเกิดเราดูว่าต่อจากนี้ไปเราจะทำกันอย่างไรหลังจากที่พวกเรารีวิวกันไปแล้ว ติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้า แต่สำหรับตอนนี้พวกเราทั้งสี่คนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีครับ